សូមព្រះតេជព្រះគុណជ្រាបលោកស្រីសាំងអឹមបានផ្ញើសារមកខ្ញុំព្រះករុណាថាសូមសន្ទនានឹងខ្ញុំព្រះករុណាក្នុងពេលនេះនៅវត្តព្រះអង្គតើខ្ញុំព្រះករុណាត្រូវទៅតាមផ្លូវណាដើម្បីជួបនឹងលោកស្រីឯកឧត្តមច្រៀងរាំបែបនេះជាសាគ្រីឡេសធំណាស់ចំពោះរមណីយដ្ឋាននៃប្រាសាទសីលាខ្មែរយើងខ្ញុំសូមលោកជំទាវអនុញ្ញាតឲ្យដកខ្លួនចេញពីការជប់លៀងនេះ។
បើព្រះអង្គម្ចាស់មិនយល់ទាស់ទេខ្ញុំសូមហែយកខ្យល់ខាងក្រៅដែរ។
C'était la fin d'une vie et le soleil qui se couche. Alors je regarde le soleil désespéré, ça se couche.
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลค่ะ
ผมอาทิตย์กลิ่นวิชิตครับ
คุณผู้ชมคะสมเด็จพระนโรดมศรีหนุนะคะ กษัตริย์ในดวงใจของชาวกัมพูชานะคะ นอกจากพระปรีชาสามารถทั้งด้านการเมืองการต่างประเทศนะคะ รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ประเทศอย่างแยบยลแล้วนะคะ เป็นคณะศิลปินของชาวกัมพูชานะคะ ทรงหลงใหลในงานศิลปะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ งานด้านภาพยนตร์นะคะคุณอาทิตย์ค่ะ
ใช่ครับก็ต้องว่าเป็นกษัตริย์ที่สร้างภาพยนตร์มากที่สุดพระองค์หนึ่งเลยนะครับตลอดช่วงชีวิตของพระองค์พระองค์สร้างหนังถึงประมาณ 19 เรื่องนะฮะแล้วก็หลายเรื่องเนี่ยก็แสดงเห็นเอกลักษณ์ของชาวกัมพูชาที่เรา คนทั่วโลกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รู้จักมากนักในยุคนั้นนะครับพระองค์ก็ใช้ภาพยนตร์เนี่ยแหละเป็นสื่อในการเหมือนประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปรู้จักทั้งตัวตนของชาวกัมพูชา
ค่ะ
และก็ปัญหาของกัมพูชา รวมถึงให้ชาวกัมพูชาที่ได้ชมภาพยนตร์เนี่ยได้รู้สึกมีความภูมิใจในความเป็นคนกัมพูชา มีความรู้สึกกันเป็นชาติที่แน่นแฟ้นมากขึ้นด้วยครับคุณมณินาถ
ค่ะ มีหนังสารคดีใช่ไหมคะที่พูดถึงพระองค์ท่าน
อ่า ใช่ก็มีของ นักสร้างหนังสารคดีชาวฝรั่งเศสนะครับเฟรดริกมิตรองนะครับ ก็ได้สร้างสารคดีชื่อนโรดมสีหนุ King and Filmmaker นะครับ พระองค์ก็ทรง พระราชทาน
Mais nous lui demandons de nous traiter
สัมภาษณ์นะครับพระราชดำรัสไว้นะครับว่า
d'égal à égal,
ผู้คนมักจะกล่าวถึงข้าพเจ้าว่า
c'est-à-dire en tant que deux pays souverains qui s'aiment,
สร้างแต่หนังรักแต่หากที่จริงแล้วเนี่ยเป็น เพียงฉากหน้าในการนำให้ผู้คนมาสนใจกัมพูชาไม่เพียงเห็นภาพของวัดวาอารามเท่านั้นแต่ยังสะท้อนวิธีคิดและวิถีชีวิตของพวกเราชาวกัมพูชาเช่นเดียวกับปัญหาที่เรากำลังประสบนะฮะ
qui s'aiment.
ค่ะก็คือถ้า ได้มีโอกาสชมภาพยนตร์ของพระองค์ท่านคือถ้ามองผ่านๆถ้าไม่พิจารณาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเพียงภาพยนตร์แนวรักๆใคร่ๆธรรมดา
ครับผม
ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่พระองค์ทรงสอดแทรกผ่านบทภาพยนตร์ฉากในการถ่ายทำรวมไปถึงมุมกล้องเนี่ย
อืม
ล้วนเป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการสื่อสารความเป็นกัมพูชาทั้งศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงแง่มุมคิดแล้วก็วิวทิวทัศน์ต่างๆด้วยนะคะคุณอาทิตย์ค่ะ
ครับผม
ยกตัวอย่างหนัง
อือหืออย่างอันนี้ฮะ Twilight นะครับจากเป็นผลงานการกำกับแล้วก็นำแสดง
ทไวไลท์นะคะ
Parce qu'il n'avait pas de plus belle scène,
ของพระองค์ เองนะฮะก็จะเห็นภาพของ นครวัดนะครับในขณะ
afin d'exprimer avec sa caméra l'amour qu'il lui portait
ที่ สมัยนั้นนะฮะยังเป็น ยุคที่ยังไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนักนะครับ แล้วก็เห็น
et la reconnaissance qu'il lui vouait
เป็นวัดวาอาราม
pour son appui de chaque instant.
แล้วก็เป็นเรื่องของสอดแทรกเอกลักษณ์ของชาวกัมพูชานะฮะผ่านศิลปะ ดั้งเดิมของนครวัดอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นภาพที่คน
អ្នកប្រាជ្ញឥណ្ឌា
ทั่วโลกเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนในยุคนั้นนะฮะ
គេបាន សរសេរ ប្រាសាទ និង វិហារ
ค่ะเป็นภาพยนตร์ที่พระองค์ท่านทรง
อืม
សុទ្ធសឹង ជា សន្តិភាព
นำแสดงเองด้วย
ใช่ครับผม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณอาทิตย์คะ
ពី ប្រាសាទនិង វិហារ ខ្លួន
นักแสดงหนึ่งในนั้นนะคะที่พระองค์ได้ทรงกำกับก็คือโลคองเองนะคะเป็นอดีตทูตกัมพูชาประจำไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
គឺពុំ មាន សភាព ខុសប្លែក អំពី វិមាន សិលា ឬ សាលា នៃប្រទេស
อืม
ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องภรรยาของเจ้ารณฤทธิ์อดีตนายกรัฐมนตรีและเป็น
ឥណ្ឌា ទេ តាមដែល ខ្ញុំបាន សង្កេតមើល ប៉ុន្មានថ្ងៃ មកហើយ
โอรสคนที่สองของพระองค์ท่านด้วยนะคะ
ឃើញថា ពិតមែនតែ អរិយធម៌
อืมครับ
เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้น
របស់ ខ្មែរ ក្រេបជញ្ជក់នៅ រសជាតិ
ของ วงการภาพยนตร์
នៃ អរិយធម៌
ของ
อ่า
ឥណ្ឌា
กัมพูชาเลยก็ว่าได้นะคะ
นะฮะ
ក៏ប៉ុន្តែ
เพราะว่า พระองค์ท่านเนี่ยทรงสร้างภาพยนตร์แล้วก็
ខ្មែរ ចេះបង្កើតនូវ ទ្រង់ទ្រាយ និងក្បាច់ ដែលមាន លក្ខណៈ ល្វីង
ทรงกำกับทรงเขียนบททรงแสดงนำเองอีกหลายเรื่องนะคะอย่างเช่น
ใช่ครับผม
Shadow on Angkor นะคะในปี
ฮะ
សូមព្រះ
1967
ครับ
តេជគុណ
หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็เงามืดอังกอร์
อ่าใช่ฮะ
លោកស្រី សាគឹម
นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพยนตร์เรื่อง Enchanted Forest นะคะหรือ
បាន ផ្ញើសារ មកខ្ញុំករុណា ថាសូម
อ่าป่า
ป่า
សន្ទនាជាមួយ
สำราญ
สำราญ
ខ្ញុំករុណា ក្នុងពេលនេះ
แล้วก็
เจ้าชายน้อยอย่าง
នៅវត្ត
ค่ะ The Little Prince นะคะ
นี้นะฮะ อะไรที่ต้นปรินนะครับแล้วก็อย่างที่เราพูดไปตอน ต้นก็คือทไวไลท์
Mais l'eau n'apporte pas seulement l'abondance,
นะฮะที่ภาษาไทยก็มีเหมือน
ใช่ค่ะ
elle imprègne de
กันนะสา ยัน
ใช่ยามพลบค่ำก็
sensualité et de plaisir
อ่า
มีการแปลเป็นภาษาไทย
les
ใช่
หลายๆ
amusements et les
ครับผม
ชื่อเลย
songes de
นะฮะ
นะคะ
jeunesse
นอกจากทรงสร้างภาพยนตร์ มากที่สุดใน
qui sert de modèle au roi du Cambodge
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีข้อมูลเมื่อปี 1963นะคะ
par sa bienveillance et son dévouement
ครับผมว่า
ก็คือในช่วงนั้นเนี่ย
mère.
50 ปีที่แล้วย้อนกลับไปคุณอาทิตย์
อือหือ
ถ้าพูดถึงเทศกาลภาพยนตร์เนาะช่วงนั้นในภูมิภาคนี้คงไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่กับเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานถ้าย้อน
ครับ
ខ្ញុំសូម ជូនដល់
กลับไป 50 ปีนะ
ใช่ฮะ
វីរជន និង ប្រជាពលរដ្ឋ ទាំងអស់
คะสำหรับคนในภูมิภาคนี้แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคุณอาทิตย์คะพระองค์
ដែល ស្មោះត្រង់ចំពោះ ខ្ញុំ ក្នុង រដ្ឋ
ครับ
ท่านนะคะทรงผลักดันการจัดเทศกาลภาพยนตร์
នៅ កតញ្ញូ តាមធម៌ ដែលជ្រាលជ្រៅ
อืม
นานาชาติ
ជាបំផុត
ที่กรุงพนมเปญแ
ហើយ
อื
ล้วก็ได้ผลสำเร็จ
ខ្ញុំសូម បូជា
ม
มากกว่าที่คิดด้วย
កម្លាំង
อ่าฮะ
កំដៅ
นะคะเพราะว่านอกจากมีผู้รับเชิญมาในงานภาพยนตร์นานาชาติที่พนมเปญเนี่ยเป็นทั้งผู้
និងជីវិត របស់ខ្ញុំ ជូន មាតុភូមិ និង រាជ
Sont devenus
กำกับนัก
ครับ
rebelles.
แสดงชั้นนำของกัมพูชาเองแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ฮะ
ยังมีจากฮ่องกงไต้หวันยุโรปแล้วก็สามารถดึงประธานจัดงานของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานที่ฝรั่งเศสมาร่วมงานได้ด้วย
อ่า ซึ่งเป็น ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะสำหรับวงการภาพยนตร์ของกัมพูชาเองแล้วก็ผมก็เชื่อแน่ว่าพระองค์เนี่ยเป็นหนึ่งในเป็นไพโอเนียนะฮะเป็นคนบุกเบิกวงการภาพยนตร์คนแรกๆของกัมพูชานะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
ทำให้วงการยุคหนึ่งของกัมพูชาเนี่ยมันเกิดเป็นยุคทองมีการเฟื่องฟูของภาพยนตร์ถึงขีดสุดขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเลยนะคะช่วงนี้ค่ะอยากให้ไปฟังความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยนตร์นะคะและผู้ที่ศึกษาด้านกัมพูชาค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของภาพยนตร์กัมพูชาไปฟังกันค่ะ
ครับผม
เจ้านโรดมสีหนุเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสอย่างมากคืออยู่ฝรั่งเศสเคยเรียนฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เขาจะชอบหนังเหมือนคนฝรั่งเศส นะฮะแล้วก็เขาก็ทำหนังเยอะนะ10 กว่าเรื่องเท่าที่รู้นะฮะคือ ช่วงปี 60นะ ที่เคยได้ดูคือว่าถ้าเราไปที่เขมรถ้าเราไปที่พนมเปญเราสามารถไป มันจะมีศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์บัวพนาซึ่งเราสามารถจะเข้าไปดูหนังได้ฟรี และในนั้นมีหนังของ เจ้าสีหนุอยู่หลายเรื่องเราสามารถไปกดคอมพิวเตอร์เลือกไฟล์ดูได้เลยเจ้าผู้ครองประเทศทำภาพยนตร์ทำหนังเองเนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดมีความ ตื่นเต้นตื่นตัวในหมู่คนดูเหมือนกัน
บทบาทหนึ่งของพระองค์ก็คือเป็นศิลปินแล้วก็สร้างภาพยนตร์ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าภาพยนตร์ในยุคนั้นนะฮะที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเมืองการปกครองอะไรต่างๆด้วยเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับใน เรื่องของการสร้างชาติในเวลานั้น อย่าลืมว่าในช่วงที่สมเด็จพระนโรดมสีหนุเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะกัมพูชาเองก็ ในช่วงนั้นเนี่ยก็เพิ่งได้รับเอกราชใหม่ๆนะฮะแล้วก็เริ่มถูกคุกคามทางการเมืองทางนโยบายจากต่างประเทศบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ก็พยายามที่จะสร้าง งานอะไรต่างๆ ที่จะทำให้ประชาชนในยุคนั้นเนี่ยเกิดความรักชาติ